คลิปนี้จะพาไปตามหากระเป๋าใบหนึ่งที่ฟังชื่อแล้วฮึกเหิม นั่นก็คือกระเป๋า Isaan Girl จาก Isaan Bags วันหนึ่งแค่ได้รับข้อความเป็นภาษาอังกฤษจากกระเป๋าแบรนด์หนึ่งที่ Made in Isaan ค่ะ เราก็ฮึคือน่าสนใจแท้ เพราะปกติเราจะได้ยินแต่ Made in Thailand หรือ Made in China Made in USA อะไรทำนองนั้นนะคะ คุณแพทริกก็เลยแนะนำตัวแล้วก็เกริ่นข้อมูลให้รู้จักเขาในระดับหนึ่งว่าเขากำลังสร้างแบรนด์ Isaan Bags ที่ Made in Isaan เขาติดตามช่องเราแล้วก็รู้ว่าเราคือสาวอีสานขนาดแท้ ก็เลยส่งกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ที่มีชื่อว่า Isaan Girls มาให้ใช้ โอ้พอเห็นกระเป๋าเท่านั้นแหละค่ะสวยมากใดๆคือชื่อเก๋ เราก็เป็นสาวอีสานซะด้วย ก็เลยบอกคุณแพทริกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปคอลเลกชันนี้ไว้ให้ ไม่คิดตังค์เลยนะคะ เพราะว่าชอบคอลเลกชันนี้เขามีเสื้อให้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเล็กไปดิฉันใส่ไม่ได้ <laughs> ก็เลยถ่ายรูปโพสต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเขาแล้วก็ทีมงาน Isaan Bags ไปหนึ่งกลุ่มวันนั้นเราก็มีงานที่กาฬสินธุ์ด้วยค่ะ คุณแพทริกก็เลยเชิญไปที่บ้าน และแล้วเราก็มาถึงบ้านเขาภายในระยะเวลา 2 ชั่วโมง Isaan Bag เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งโดยคุณแพทริกนิโคลัสชาวฝรั่งเศส และก็พี่แป๊กภรรยาชาวไทยนะคะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์ของกระเป๋าผ้าที่เน้นคุณภาพงานตัดเย็บแล้วก็ดีไซน์แบบมินิมอลที่สำคัญคือผลิตในอีสานบ้านเฮานั่นเองค่ะ นั่นก็คืออำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นบ้านที่ทั้งสองท่านอาศัยอยู่นะคะ พอมีบ้านที่อีสานคุณแพทริกเขาก็มีแนวคิดและก็แรงบันดาลใจที่อยากจะสร้างงานเพิ่มรายได้นอกเหนือจากทำไร่ทำนาให้กับคนในพื้นที่ Isaan Bag จึงเป็นกระเป๋าที่บ่แม่นแค่กระเป๋า แต่ว่าคือรายได้และความยั่งยืนของคนในชุมชนค่ะ เขาก็เลยอาศัยความรู้และประสบการณ์ด้านงานออกแบบ และก็การส่งออกกระเป๋าที่เคยทำก่อนที่สิย้ายมาอยู่ไทยเนี่ยนะคะ สร้างแบรนด์ Isaan Bag Made in Isaan ขึ้นมา ก่อตั้งเป็นบริษัทเล็กๆ โดยได้renovate บ้านของญาติภรรยานี่แหละค่ะเป็นสถานที่ผลิต แล้วเขาก็เป็นผู้ออกแบบแล้วก็เลือก material หรือวัสดุต่างๆ ในการผลิตกระเป๋าเอง ราคาอาจจะสูงจักหน่อยเมื่อเปรียบเทียบกับกระเป๋าที่ผลิตแบบเทื่อละหลายๆใบค่ะพี่น้อง แบบเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นอะไรแบบนี้ เพราะ Made in Isaan ทุกใบเขาทำด้วยใจและเป็นงาน handmade แต่รับรองได้เลยว่างานตัดเย็บนั้นคุณภาพเนียบสวยแน่นอน และยังช่วยชาวบ้านอีกด้วย ตอนนี้ก็มีสมาชิก 4 คนแล้วนะคะ เป็นผู้ผลิตกระเป๋า ซึ่งวันนี้อีก 2 ท่านนั้นหยุดไม่ได้มาทำงาน สลับกันไปไฮ่ไปนา โอ้ ชีวิตอิสระของแท้ ลูกค้าที่ติดต่อมาร่วมงานกับ Isaan Bag นะคะก็ชอบในแนวความคิดรักโลก ใส่ใจในความยั่งยืนเหนือสิ่งอื่นใดคือการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ และก็สร้างแบรนด์ให้กับคนในท้องถิ่น ตอนนี้ Isaan Bag นะคะก็มีลูกค้าที่เป็นทั้งแบรนด์ไทยแล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำในหลายประเทศ แล้วก็มีทั้งแบรนด์ระดับโลกหลายแบรนด์ที่ติดต่อมาร่วมงาน โดยงานตัดเย็บทุกชิ้นที่เป็น handmade ค่ะ และเขาก็คำนึงถึงสวัสดิภาพของแรงงานบรรยากาศการทำงานคืออยู่บ้านเลยค่ะ ทุกคนก็ทำงานได้อย่างสบายใจไม่ต้องเหนื่อยเดินทาง ได้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่า มีเวลาใช้ชีวิตอยู่กับ Family คุณแพทริกเขาก็ยังบอกนะคะว่าเขาอยากให้สินค้า Made in Isaan ของอีสานที่สร้างด้วยมือของคนอีสานนั้น เป็นที่รู้จักมากขึ้นไปสู่ระดับโลก ซึ่งอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่การทำกระเป๋า หรือผลิตเป็นของที่ระลึกให้กับแบรนด์ต่างๆ แต่นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมเลยเลยค่ะ นอกจากนี้ที่นี่เขายังต้อนรับผู้ที่สนใจอยากจะเวิร์กช็อปทำกระเป๋า ก็สามารถติดต่อคุณแพทริกเข้ามาล่วงหน้าได้เลยนะคะ ผ้าที่ใช้ในการทำกระเป๋านี่บอกเลยว่าคุณภาพดีมากค่ะ โดยเฉพาะผ้าด้านในกระเป๋าที่นำมาทำซับใน มาจากมอลูฟซึ่งเป็นสตาร์ทอัพที่เป็นผู้รับผ้าคุณภาพดีมือสองที่กำลังจะเหลือทิ้งในโรงงานผลิต ให้กลับมามีชีวิตและมีมูลค่าอีกครั้ง คุณแพทริกก็เลือกใช้ผ้านี้จากมอลูฟนะคะ ซึ่งเป็นผ้าที่ยังคงคุณภาพใหม่เอี่ยม เพื่อนำมาทำเป็นซับในกระเป๋าต่ออีกที เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าทำให้งานแฟชั่นนั้นไม่กลายเป็นขยะ ถือว่า good idea มากเลยเลยค่ะ ปัจจุบันร้านค้า คาเฟ่ร้านกาแฟ โรงแรมภัตตาคารสถานทูตหรือว่าหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งแบรนด์เครื่องสำอางระดับโลกที่ Isaan Bag เป็นผู้ออกแบบและผลิตให้ ถ้าเป็นสินค้าแล้วก็เป็นของที่ระลึก หรือจะสั่งเป็นงาน custom ก็ได้เช่นเดียวกัน เคที่จึงอยากส่ง message นี้ไปถึงคนไทยทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ฝีมือของคนอีสานบ้านเฮาที่สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน นึกถึง Isaan Bag รับรองว่าถูกใจแน่นอน